สวัสดีพี่น้องเมื่อนี้อยู่ร้อยเอ็ดเนาะยามมื้อเช้า พาพี่น้องมากราบ อ่า พระแล้วก็เที่ยววัดสวยงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เนาะนั่นก็คือวัดป่ากุงพี่น้องอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด อ่ามาเที่ยวพระเจดีย์เที่ยวชมพระเจดีย์สวยงามที่จำลองแบบมาจาก อินโดนีเซียบุโรพุทโธพี่น้อง อันนี้คือสภาพวัดเนาะเป็น วัดป่าสวยงามเลยล่ะพี่น้องต้นไม้อุดมสมบูรณ์เขียวร่มรื่น เข้ามาข้างในนี่ก็จะ เห็นปราสาทพี่น้อง ที่ก่อสร้างด้วยหินทรายเป็นแห่งแรกของประเทศไทย เนาะก่อสร้าง ด้วยหินทรายแกะสลัก สวยงาม ก่อสร้างโดยหลวงปู่สี มหาวีโรพี่น้อง สร้างตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดพุ่นละใส่เวลาสร้างอยู่สองปี ใส่งบประมาณอยู่ สี่สิบล้านบาทเนาะ โดยความรวมไม้รวมมือศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ศรี คือ พระเจดีย์หินทราย มีทั้งหินทรายเป็นสีเหลือง แล้วก็เป็นสี ดำเหมือนมีพี่น้องสลับกันเนาะ เป็นสีเทาเป็นสีดำดอกสวยงามคักอีหลี มีอยู่เจ็ดชั้นนะพี่น้องแต่ชั้นบนสุดนี่ อาจก็จะเป็นทองคำ หนักหนึ่งร้อยหนึ่งบาทว่าซั่นเพิ่นว่า เอาลุงสิพาเข้าไปเบิ่งข้างใน เบิ่งข้างบน ข้างหน้าแล้วก็สิมี อ่ารูปแกะสลักของหลวงปู่ศรีนะพี่น้องเด้อนั่งสมาธิอยู่ข้างหน้า มีช้างสองตัวอยู่ข้างหน้า นี่คือรอบๆพระเบิ่งจักหน่อย ก็จะเป็นเหลี่ยมๆมันสิล่ะพี่น้องเป็นพระเจดีย์ ว่าลอกเลียนแบบมาจากบุโรพุทโธ ประเทศอินโดนีเซียเนาะ เป็นของศาสนาพุทธเฮาคือกันนี่ละ หลวงปู่ศรีเพิ่นไป เฮ็ดศาสนากิจอยู่อินโดนีเซียเพิ่นไปเห็นแบบมาแล้วเพิ่นก็เลย คิดอยากสร้างไว้ในประเทศไทย ขึ้นมาชั้นที่หนึ่งพี่น้องชั้นบน ก็จะเป็นลักษณะอะไรละก็จะเป็นอ้อมเนาะ เป็นทางยางอ้อมได้เบิดทั้งนี้ ทางยางอ้อมเพิ่งจักหน่อย ก็จะมีพระพุทธรูปหินทรายแกะสลัก ว่างเรียงรายเป็นช่องๆไป ก็จะมีพระธาตุองค์เล็กๆเนาะ ประดับประดาไป สลับสีกันไปน้อง สีเหลืองกับสีเทาๆ ย่างรอบๆพี่น้อง เดินรอบๆพระเจดีย์ ขึ้นมาชั้นที่หนึ่งของพระเจดีย์พี่น้องด้านนอก ก็จะเป็นทางยางเวียนเทียนอ้อมในหมดเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อเอาสิพาขึ้นไปเบิ่งชั้นที่สอง ภายนอกภายนอก อันนี้คือชั้นที่สองพี่น้อง ลุงยังไม่เคยไปดอกบุโรพุทโธอยู่อินโดนีเซียก็ได้ ก็มาเบิ่งกันนี่ก่อนกันแล้วกัน เดินดูรอบๆพี่น้อง เอาสิพาขึ้นไปเบิ่งชั้นที่สามบัดนี้ ภายนอกเด้อภายนอกพระเจดีย์เป็นชั้นที่สามขึ้นมาเนี่ย แกะสลักฝาผนังนี่หินทรายเหลืองล่าของพระพุทธศาสนา เนาะนี่ พระพุทธเจ้าเพิ่นออกไปโปรด ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี่ ขึ้นไปชั้นที่สี่พี่น้อง ขึ้นมาก็จะเป็นประตู หินทราย แกะสลักยังเคยเอิ้นหยังเนี่ย เทวดาที่เฝ้าอยู่หือหยังลุงเอิ้นบ่ถือ เฝ้าประตูเนาะนี่ ชั้นที่สี่ เพิ่นก็ขึ้นฮอดชั้นที่สี่แหละพี่น้องภายนอก นอกหันก็จะเป็นชั้นที่ห้าชั้นที่หกขึ้นไปชั้นที่เจ็ดพูนเหลืองๆทั้งๆเป็นทองคำหนักหนึ่งร้อยหนึ่งบาทพี่น้อง ตรงยอดพระเจดีย์ นี่คือยอดพระเจดีย์พี่น้อง ที่ลุงว่าเป็นทองคำสีเหลืองๆกันเนาะ ลวดลายด้านหน้าเนี่ยมันก็จะแกะสลัก เป็นเรื่องราวของ อ่าพุทธประวัติเนาะพี่น้อง ลงมาเข้ามาทางในโตพระเจดีย์พี่น้องชั้นที่หนึ่งชั้นล่างสุดนี่เนาะ ก็จะ เป็นเสาหินอ่อนเป็นเคลือบด้วยหินอ่อนเนาะแล้วก็ข้างๆผนังนี่ก็จะมีเรื่องเล่าวของ ทางพระพุทธศาสนาแหละพี่น้อง นะ แล้วก็จะเป็น สถานที่ ประกอบศาสนากิจเนาะ มีพระพุทธรูปมีรูปหล่อรูปปั้น ของหลวงปู่ศรีหลวงปู่ต่างๆนี่แหละ พระพุทธรูป ภาพแกะสลักโดยหินทรายสีเหลืองพี่น้อง เป็นการไปประกอบศาสนากิจเป็นการธุดงค์ ของหลวงปู่ศรีประมาณนั้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรูป ถ่ายของหลวงปู่มั่น เป็นอาจารย์ของหลวงปู่ศรีนี่แหละ ใครยังบ่เคยมาก็มาพี่น้องมาชมมากราบ นมัสการ บ่เคยไป บุโรพุทโธ อินโดนีเซียมาเบิ่งนี่ก็ได้คล้ายๆกัน ขึ้นมาชั้นบนอีกนี่พี่น้องก็สิมี พระบรมสารีริกธาตุหรือพระธาตุต่างๆเต็มอยู่ในนี่ เนาะ เป็นมา ประดิษฐานไว้นี่ให้เฮาได้กราบบูชา จะมีพระพุทธรูปอันนี้พระบรมสารีริกธาตุได้พี่น้องเด้อนี่สูงสูงนี่ นี่ ยอดนี่ อันนี้คือรูปปั้นรูปหล่อของหลวงปู่ศรีพี่น้อง หลวงปู่ใดเนี่ยล่ะนี่ลุงกะ เบิ่งบ่ออกเนาะมีหลวงปู่ศรีละองค์หนึ่งอยู่นี่ นี่คือภาพถ่ายของหลวงปู่ศรีพี่น้อง หลวงปู่ศรีเนี่ยเพิ่นก็ไปสร้างพระเจดีย์อีกพระเจดีย์ใหญ่เพิ่นหยังก็ อ่าพระเจดีย์ มหาเจดีย์ศรีมงคลติอยู่อำเภอหนองพอกมาพี่น้อง พระเจดีย์ใหญ่อยู่อำเภอหนองพอกอยู่วัดผาน้ำย่อยเห็นไหมอยู่ผาน้ำย่อย เนาะ เพิ่นก็เป็นผู้มีบารมีเป็น พระเจจิอาจารย์ชื่อดัง เพิ่นเนี่ยขึ้นว่าฮอดสั้นที่สองซ้ำนี่แหละพี่น้องบันไดขึ้นไม่ได้ซ้ำนี่เนาะ นอกหันก็ขึ้นไปอีกบ่ได้ขึ้นสั้นที่ สามสี่ห้าหกเจ็ดขึ้นไปก็ขึ้นบ่ได้เพิ่นบ่ให้ขึ้นบ่มีบันไดขึ้น นอกจากได้ชมพระเจดีย์แล้วพี่น้องก็ยังจะได้ชมนกยูงหลายตัวอยู่เลยพี่น้องย่างออกไปพุ่นนะ นี่ตัวหนึ่งตัวผู้ นกยูง สายพันธุ์อินเดียวะลุงก็บ่ฮู้จักเนาะ นี่บ่ลำแพนให้เบิ่งเลย หางยาวๆเนี่ยน่าจะเป็นตัวผู้ บ่กับพื้หางลำแพน สวยๆให้เบิ่งในเวลา สวยมาก ปล่อยตามธรรมชาติพี่น้อง มีอยู่สองตัวพี่น้องนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวนี้ตัวใหญ่นี่กำลังกลางปีกกำลัง กระพือปีก นี่อีกตัวหนึ่ง
อ๋อไม่ทันปลา กินชิ้นเดียวเอง อุ้ยโดนหัวเซย
จากบุโรพุทโธพี่น้องมาด้านซีกตะวันออกเนาะเป็นสาใหญ่ นี่ จะมีพระธาตุ พระเจดีย์ สวยงาม อยู่กลางน้ำพี่น้อง แล้วก็จะมีอาคารหลังหนึ่งนั่นเป็น กุฏิของหลวงปู่เจ้าอาวาสเพิ่นอยู่ตรงนั้นเนาะ เอาก้อนที่ขึ้นไปพระธาตุครับสิพาเบิ่งไกลๆพี่น้อง อันนี้ก็คือ เป็นลักษณะคล้ายๆว่าดอกบัวพี่น้องเป็นดอกบัวอยู่กลางมีพญานาคหอมล้อม เป็นน้ำพุหรือเปล่าน่าจะเป็นน้ำพุพร้อมน้องลุงว่า บ่แน่ใจ สวยงามเลยพี่น้อง เป็นแพ อยู่กลางแล้วก็มีพญานาคล้อมรอบมีดอกบัวอยู่ตรงกลาง ทางขึ้นพระเจดีย์นี่ก็จะ มีทั้งทางเป็นขั้นบันไดพี่น้องแล้วก็ เป็นทางลาดสำหรับผู้พิการเนาะนั่งวิวแชร์ขึ้นไปผู้เฒ่า ไปลุงสิพาขึ้นไปกราบหลวงปู่ศรีพี่น้อง ขึ้นมา อ่าทั้งพระเจดีย์นี่พี่น้องเป็นตู้กระจกเนาะเพิ่นบ่ให้เข้าได้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่ให้เข้าเพิ่นให้นมัสการอยู่ด้านนอก เอิ้นว่า เจดีย์มหาวีราจริยานุสรณ์ อ่าเป็นพระเจดีย์เป็นที่ระลึกถึงหลวงปู่สี มหาวีโรพี่น้อง ผู้เป็น เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้เนาะ ข้างใน ก็สิมีรูป ปั้น หุ่นขี้เผิงของหลวงปู่ศรีอยู่สี่ทิศพี่น้อง รอบทั้งสี่ทิศ ลุงผ้าเอายางอ้อมอ้อมเบิ่ง อันนี้ อาจจะมองบ่เห็นพี่น้องในกล่อง สิจำลอง ข้างในนี่สิจำลองเป็นอ่า รถไหมพี่น้องรถใหญ่ๆเนาะกับพร้อมกับรูปปั้นนั่งสมาธิ ของหลวงปู่ศรีเนี่ยให้เราได้ระลึกนึกถึงคุณงามความดีเพิ่นได้ปฏิบัติศาสนากิจอย่างเคร่งครัด ผู้มาจะมาไหว้ก็จะมีคำขอขมาหลวงปู่ใหญ่พี่น้อง ว่านะโมสามจบแล้วก็ กล่าวคำ บูชาสามจบคือกัน เนาะ ว่าให้เขาได้พี่น้องเด้อเฮากราบระลึกนึกถึงแต่อยู่ทางนอกกันละว่าตามเพิ่นให้ว่านี่ล่ะ สาธุสาธุสาธุ ได้เยี่ยมชม บุโรพุทโธเนาะพี่น้องเนาะ เจดีย์หินทรายแล้วก็พร้อมกับ พระเจดีย์ที่เป็นอนุสรณ์ให้ระลึกนึกถึง เป็นที่ประดิษฐานรูปปั้นของหลวงปู่สี มหาวีโรยุคกลางน้ำสระใหญ่พี่น้อง เฮาก็ได้ทำบุญละได้กราบเพิ่นละสบายอกสบายใจได้บุญได้กุศลนอนนะเกิดจากใจเฮาแล้ว ก็ เอาไว้สักนิดสักก่อนพี่น้องโอกาสหน้าลุงพาไปเลาะใสไปกราบพระหม่องใดเที่ยวใสไป ติดตามลุงไปเด้อ นี่สวัสดีครับ